อ่าเริ่มเกมมาแล้วนะครับ
เก็บหัว
ตอนนี้ อ้าว เรามีดัมมี่อยู่หนึ่งตัวก็คือแปดนะครับ
สี่
เขาเก็บหัวไปแล้ว
เกิด
คิง
ว้าว เราจั่วได้ตัวที่เรียกว่าโตนะครับ โตหรือสเปโตนะครับ
เอ็ด
ก็คือแหม่มโพดำนะครับ
แจ็ค
เจ็ด ห้า
อ่า ตรงนี้เราสามารถเกิดได้นะครับ แต่ถ้าเราเกิดเราจะไม่สามารถเกิดสเปโตได้นะครับ เราก็ต้องรอไปก่อน เพราะว่าการเกิดสเปโตนะครับ
เก้า
บวกห้าสิบแต้มเลยนะครับ
เกิด
แต่ในเวลาที่เราถือแบบนี้
แจ็ค
ถ้ามีคนอื่นนอกเราก็เสียห้าสิบแต้มเหมือนเช่นกันนะครับ
สาม
เจ็ด
ขออนุญาตทิ้งทิ้งอะไรดีเนาะ ทิ้งแจ็ค อ่า
แจ็ค
ตรงนี้เอทก็คือดัมมี่ของตัวนี้นะครับ อ่า
เจ็ด
เกิด
สาม
สิบ หก
อืม
ลง
เก้า
เจ็ด
เกิด
เก้า
อืม
คิง
ตรงนี้เราหาจังหวะนอกมืดแล้วนะครับ คือเรามีโตอยู่หนึ่ง สอง สาม สามตัวแล้ว มีดัมมี่ ดัมมี่ ดัมมี่แล้วก็ตัวคว่ำนะครับ
เก้า
คือถ้าเขาทิ้งแหม่ม
เกิด
อ่า ข้าวหลามตัดมา เราก็น็อกได้เลย หรือว่าเราจั่วได้ดัมมี่นะครับ เราก็สามารถน็อกได้เช่นกัน
ลง
สาม
แหม่ม
นี่ครับ นี่คือการน็อกมืดนะครับอ่า
เกิด
ได้โง่ด้วยนะครับ
ปาก ปาก
แล้วก็
ปาก น็อกมืด
จบเกมนะครับ อ่า